ครับ สวัสดีครับ ผมมะเพชรยนต์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ บริษัทเพชรยนต์นะครับ เสรีไทย 68 แยก 1 วันนี้เรามาอยู่กับ เจ้า Toyota Fortuner นะครับ 2.8 Sigma 4 นะครับ ปี 2015.16 นะครับ คันนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ หรือว่า 4 Wheel นะครับ ครับ ราคาของเจ้า Fortuner คันนี้นะครับ อยู่ที่ราคา 939,000 บาทนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตดีนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อ เข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ 0843848404 นะครับ ผมมะเพชรยนต์นะครับ และเรามาดูกันว่าสภาพของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงครับ ติดตามชมได้เลยครับ ตามมาเลยครับ เรามาเริ่มในส่วนของด้านหน้าของตัวรถ Fortuner คันนี้นะครับ เรามาดูกันว่า รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของ Fortuner คันนี้นะครับ จะบอกว่าดีไซน์มาอย่างดีนะครับ จะเป็น LED Projector นะครับ แบบ Bi-Beam นะครับ และ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ดีไซน์อย่างโฉบเฉี่ยวนะครับ และสอดรับกับกันชนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยกับไฟสปอตไลท์นะครับ จะตัดด้วยกรอบโครเมียมนะครับ ลูกค้า ในส่วนของล้อนะครับ จะมาด้วยกับล้ออัลลอยนะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับ บอกได้เลยนะครับ ให้ความมั่นคงกับการเดินทางของคุณลูกค้านะครับ ในส่วนของยางนะครับ คันนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะครับ ปี 2019 ครับ ขนาดของยางอยู่ที่ 265/60 นะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนที่ได้เจ้า Fortuner คันนี้ไปครอบครองนะครับ จะบอกว่าคุ้มมากๆครับ ได้เป็นแม็กสวยยางใหม่ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ จะมาด้วยกับ ไฟเลี้ยวนะครับ มีระบบ Welcome Light นะครับ จะทำให้การมองเห็นในเวลากลางคืนชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ และอีกอย่างนะครับ จะทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เรามาดูกันต่อในส่วนของมือจับเปิดประตูของเจ้า Fortuner คันนี้นะครับ จะมาด้วยสีโครเมียมนะครับ ทั้งประตู 4 บานเลยนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ เป็นกระจก นิรภัยนะครับ ส่วนตรงนี้เรามีฟิล์มใสๆนะครับ สักประมาณ 30-40% นะครับ และ มาพร้อมกับบันไดข้างนะครับของเจ้า Fortuner คันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตามมาด้วยจุดเด่นของลักษณะพิเศษของ เจ้า ตัวรถคันนี้นะครับ จะเป็น ชุดโครเมียมนะครับ เดินรอบ ของตัวรถเลยนะครับ จากกระจังหน้าไปยันท้ายรถนะครับ จะบอกได้เลยว่า เป็นตัวไฮไลท์ของเจ้า Fortuner คันนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ ครับไฟท้ายจะมาแบบ LED Light Guiding นะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ แม้ในเวลากลางคืนนะครับ จะให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการเดินทาง กับคุณลูกค้านะครับ ในส่วนของ โลโก้ Fortuner ด้านหลังนะครับ จะมาเป็นสีโครเมียมนะครับ เรามาดูกันต่อครับ ภายในของเจ้า Fortuner คันนี้ก็จะเป็นระบบกระจกปรับไฟฟ้านะครับ ทั้ง 4 บานจะมีลำโพงเข้ามานะครับ และจะสตาร์ทด้วย Push Start นะครับ ตามด้วย เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ครับ ปรับได้ 9 ระดับนะครับ ในส่วนของเบาะไฟฟ้านะครับ เรามาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนี้เป็น multifunction นะครับ แล้วก็มาเสริมในตัวของ Paddle Shift นะครับ ในส่วนของระบบเกียร์นะครับ จะเป็นระบบ Sportronic นะครับ สามารถเล่นเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 ได้นะครับ ในเกียร์ของตัวนี้จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ ในรูปแบบเกียร์ออโต้นะครับ จะเพิ่มมากับ Paddle Shift นะครับ ในส่วนของหน้าจอวิทยุนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็น ระบบ Navigator นะครับมาด้วยกับ Bluetooth AUX DVD นะครับ แล้วก็คอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดสี ครีมชามัวนะครับ ก็ส่วนด้านหลังจะเป็นตัวควบคุมแอร์นะครับ จะมีไฟนะครับ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวทางผมจะมาอัปเดตทีนะครับผม ในส่วนของประตูด้านหลังหรือว่าห้องโดยสารนะครับ ส่วนประตูครับจะมี โลโก้ Fortuner ชัดเจนนะครับที่ประตูนะครับ จะตัดด้วยกับสีดำกับสีชามัวนะครับ จะบอกว่า ออกแบบได้สวยหรู ทันสมัยนะครับ ในส่วนตรงนี้มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ แล้วก็เสียบไฟบ้าน 120 โวลต์นะครับ ในส่วนของประตูเปิดท้ายด้านหลังนะครับ จะเป็นประตูออโตเมติกนะครับ เหมาะสะดวกสบายในเวลาเราขนของนะครับ จะมีปุ่มกดอยู่นะครับ เปิดปิดเวลาเอาขึ้นเอาลงนะครับ ตามรูปวิดีโอที่ผมได้ถ่ายไว้นะครับ คุณลูกค้า เรามาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ส่วนของห้องเครื่องยนต์นี้ก็คือ จะบอกว่าน็อตฝากระโปรง จะไม่มีรอยแกะ หรือว่าจะเป็นน็อตแก้มน็อตคานหน้านะครับ ยังเดิมๆคงเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ รถคันนี้นะครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหน้าชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างใดเลยนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของที่วิดีโอที่ผมอัดไว้นะครับน็อตเนิร์ดไม่เคยมีกลุ่มมีแกะนะครับ รอยองรอยอาร์ตก็ยังอยู่คงสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ คุณลูกค้าดูจากการที่ผมแพนกล้องไปนะครับ อันนี้ผมจะแพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับลูกค้าให้ลูกค้าได้ดูด้วยตาของตัวเองเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณลูกค้า จากการที่ผมได้รีวิวรถ Fortuner 2.8 นะครับ ตัว Sigma 4 นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ ในราคาที่ 939,000 บาทนะครับ ปี 2016 นะครับคุณลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตดี สามารถออกฟรีดาวน์ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ